เจ้าก็ไม่ จะบอกขึ้นไป
หันแล้ว หันเนี่ย หันแล้ว
ดีไปจักสักนะ
โอ้โห บอก ยกนี่แหละมันกัดเนี่ย มาใกล้ๆนี่ นะ นี่จะได้มันอย่างไหนนี่นะหัว
นี่ใช่ฝังดิน
ไม่ใช่กูเจ้าไม้นะ เอาลุงเอาลุง
กำไปปลายน้อยมันห่างกันน้อย
รับเสียนนี่หันบ่นี่น้อยพอกัดน้อยเก่านี่ จุ่มๆ อ่ะคนละเกาดอกแจกถูกเลย แจกถูกแจกถูก มาบอกเฮือเปื่อนนี่เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดห้วยเข็งแห่งนี้ ขอบุญบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตใน สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมี อ่ะไอ้นี่นี่เดี๋ยวจะบอกวิธีให้เอาให้น้องก่อนน้องผู้หญิงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
23 22
เอาเท่ากันมาลงให้น้องก่อน มือข้างถนัดแล้วจะจับค่อยๆลูบโอเคไหมนะข้างซ้าย จะทำ หามุมคนละมุม นะ อ่ะทำอย่างนี้ลูกมีเจ้าของต้นนี้เนี่ยโอ้ยเห็นชัดเลยเว้ยยังไม่ ผมไม่ใจ ขอ จับใส่นอกคอเล่นใส่มือมัน เห็นไหมหนูเห็นไหมใจเย็นๆนะเดี๋ยวก็จะโผล่ขึ้นมา มีโชคมีลาภ 3 ตัวหรือ 2 ตัวเฮ้ย
เฮ้ยอะตัวหนึ่งออกมาแล้ว
ฮะ
ตัวหนึ่งออกมาแล้ว
โอ้โห ยิ่ง
บัว
เจ้าพ่อบ้านบัว โอ้โหชัดแจ๋วเลย สาธุสาธุ 3 ตัวเป๊ะเลยโอ้โห สาธุสาธุ เห็นไหมหนู อยู่ที่บุญวาสนา มุมนี้ไม่ได้มุมนี้ก็ได้แล้วเนาะนี่ลองข้างล่างนี่ก็ได้ไม่เคยเหลือน้อยเป็นลูกถึงกันนี้ ข้างล่างนี่ก็ได้เลยเนี่ย ที่กว้างๆ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมหนึ่งตัวที่ชัดเลยนะ นี่มันขึ้นมา
เฮ้ยยาหันแล้ว
หันอ่ะ
หันแล้ว
เนี่ย
นี่
หัน
เดี๋ยวแกลูกให้จบหู
เดี๋ยว
มี6 6 4 3
หนูมาได้เลยเหรอ
3 4
3 4
3 4
6 6 3.